เออโยมจูนพี่ยังไม่สึกนะ แล้วก็อ๋อค่ะ เราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะจะสึกไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยพูดคุยกันน้อยมากยังจับใจความอะไรไม่ได้เลย ก็ก็ถ้าหลวงพี่ยังอยากอยู่ในรถพระธรรมทางทางทางธรรมก็เอาให้เต็มที่ คืออยากถามเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถาม
อ๋อมันเป็นคำถามที่อยู่ในใจ
ใช่ใช่เป็นคำถามที่อยากถามมากแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถามแล้วบาปนะ
อ๋อ
ว่าจะสึกเมื่อไหร่เราก็เลยแบบ เราก็เลยยังไม่รู้จนถึงตอนนี้ว่าว่าหลวงพี่จะสึกเมื่อไหร่
จริงๆกำหนดสึกคือวันไหนคะ
ต้องตั้งตั้งแต่วันจันทร์แล้วค่ะ
อ๋อซึ่งวันนี้ก็ต้องมางาน
ใช่ ใช่ วันนี้ต้องมาตอบคำถามเอง
แต่
แต่อยู่ดีหลวงพี่ก็ตั้งแต่เมื่อวานว่า
เออ
เออโยมจูน พี่ยังไม่สึกนะ แล้วก็อ๋อค่ะ
แต่เลิกสึกนี่ถ้าเกิดว่าถ้ามันเลยฤกษ์แล้วมันต้องหาฤกษ์อีกมันยากนะ
ก็ต้องรอเลิกค่ะ
เออ
ก็น่าจริง
จุดประสงค์อะไรใด
อ๋อ จูนก็มารู้ก่อนที่หลวงพี่จะจะจะบวชก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ค่ะ คือหลวงพี่เขาได้ไปคุยกับ พระที่สังฆราชอะไรที่ เอ่อวัดเทพศิรินทร์ไว้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็พอพอหลวงพี่บอกอยากบวชก็ก็ไม่ได้ขัดอะไร ก็บอกเอาสิอะไรเงี้ย อยากทำก็เอ้ยอยากบวชก็บวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะจะต้องมีออก้ากับออกู๊ดบวชด้วย แล้วก็อยากบวชสามคนพร้อมกันผู้ชายอะไรเงี้ย แต่พอเอาใกล้ๆเข้าจริง ออก้าไม่ยอมไม่ยอมบวช บอกว่าไม่อยากโกนคิ้วเดี๋ยวเพื่อนล้อ ถ้าสังเกตเขาว่าโดนขีบผมแล้ว ทั้งออก้าโดนขีบ ทั้งออกู๊ดโดนตัดเรียบร้อยแล้วแต่ถึงเวลาก็ไม่ยอมบวช
แล้วทางเด็กว่าไงบ้างครับพอหลวงพ่อ ไม่หลวงพ่อหลวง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 พี่หลวงพ่อ
หลวงพี่งงใช่ไหม นี่
หลวงพี่
นี่ก็ใช้ศัพท์ทางพระงงมาก
หลวงพี่
หลวงพี่
ยังไม่สึกอย่างเงี้ยค่ะ
คือเด็กอะยังยังไม่อะไรมากมาย แต่เพียงเขาถามว่าแม่แล้วออก้าจะจะแข่งเจ็ตสกีวันศุกร์นี้แล้วอะใครจะซ้อมให้ออก้า
ๆ
ก็เลยบอกว่าแม่
แม่
แม่แม่แม่เป็นโค้ชเอง
ก็ในเมื่อ
เออ
เดี๋ยวแม่เติมเกมให้ฉ่ำเลยค่ะ เออก็คือในเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะจะสึกไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
ตอนนอนที่กลับมาจากศรีลังกาท่านได้มาเล่าให้ฟังไหมว่าท่านปลื้มปริ่มอะไรยังไงกับการ
คุยน้อยมากเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่กล้าคุยด้วย แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่พระทุกรูปกลับมาเจ็ดสิบหกรูปเวลามันคนเยอะมาก ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยเลย แล้วก็ลงไลน์แล้วก็คุยไม่ได้อยู่แล้ว มีแค่เมื่อเช้าไปตักบาตรหลวงพี่ ก็พยายามมองตาหลวงพี่ว่าจะสึกไหม ก็หลวงพี่ก็ไม่พูดอะไร หลวงพี่ก็กลับบ้านเถอะโยม แล้วก็อ่ายังไม่สึก
แสดงว่าเหมือนเขาก็น่าจะมีความสุขในการที่
ก็น่าจะมีความสุขในรสพระธรรมหรืออะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
กลัวไหมว่าจะไปเรื่อย
จะอยู่ยาว
ในใจก็ในใจงานเยอะมากนะหลวงพี่
เรามีกำหนดการแบบเวลาในใจไหมคะว่าอุ๊ยมันคงทนไม่ไหวแล้วต้องถามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ลุง คือก็อย่างที่บอกว่าถามไม่ได้เขาบอกว่าห้ามถามนะแล้วยิ่งเราเป็นภรรยาเราเราเธอจะบาปมากนะแต่ในใจก็คิดว่ายังไงว่าหลวงพี่ต้องกลับมาดูลูกแข่งเจ็ตวันศุกร์นี้ซึ่งก็เหลืออีกแค่สองสามวัน เราก็พยายามมองตาอยู่
พยายามส่งสัญญาณ
ว่าจะสึกไหมยังไงอะไรเงี้ย
พี่จูนสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของพระไหมคะว่าเขา
ครั้งนี้
ช้าลง ช้าลงสำรวมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ยังพูดคุยกันน้อยมากยังจับใจความอะไรไม่ได้เลยก็ก็ถ้าหลวงพี่ยังอยากอยู่ในรถพระธรรมทางทางทางธรรมก็ เอาให้เต็มที่
อันนี้ถือเป็น
อย่างน้อยก็ได้บุญเขา
ครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะใช่
เราก็จะใส่บาตรทุกวันไหมครับพี่
พยายาม
เห็นวันวันที่วันแรกที่มาถึงก็พาพาลูกๆไปใส่
ใช่ใช่วันแรกที่หลวงพี่กลับมาถึงไทยตีสี่หกโมงแล้วก็ไปตักบาตรด้วยกันเมื่อเช้าก็ไปตักบาตร พรุ่งนี้ก็พอดีจุนไม่อยู่พรุ่งนี้จุนไปต่างจังหวัด ค่ะก็เลยไม่รู้ไม่รู้เวลาอะไรท่านเลยว่ายังไงอะไรเงี้ยใช่
เข้าใจไหมคะ เหตุผลหรืออะไรที่มาอย่างเงี้ย
ลึกๆก็ อ่านเกมยากมากเพราะว่าอยู่ดีๆก็ พี่จะบวชนะ
อ่า
จูก็อ๋อได้เอาสิ
อ่า
แล้วก็จริงจังเลยแล้วก็เพิ่งมารู้อ๋อไปศรีลังกาอีกเหรออ่ะเอาสิ
เออ
ได้แค่นั้นเลยคือถามอะไรเยอะไม่ได้เลยอยากทำอะไรให้หลวงพี่เต็มที่
แล้ว ตอนนี้เจ็ดสิบหกองค์ที่ที่ไปบวชสึกหมดหรือยัง
สึกเกือบครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปเกือบหมดแล้วค่ะมีหลวงพี่ที่ยังไม่ไป
เออ